ต้น
ฮะ
ต้นไปแล้วครับ ตึกสองชั้น
สองก็สิตอนเนี้ย
ปีนขึ้นไปป๊าดทางดีๆไม่ไป
ทางดีมีเซเว่นครับ
อะไรครับ
อ่ะต้นต้นน้ำหมาอะไรขึ้นไง
หมามันเมื่อกี้มันวิ่งหาทางอยู่แถวนี้
ป๊าดเอาจริงดิ
น้ำก่อน
ฮะ เอาจริงดิ โอเค
ไม่หักนะพี่
อ๋อ อ้อมนู่นด้วย อือหือ ต้องค่อยๆเลยเนี่ย โอเคครับ ประมาณตึกสองสามชั้นนะ โหร่วงตรงนี้ก็เรียบร้อย โอเค เป็นตาผมมั่ง